ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel DBigbike นะครับ วันนี้เป็นรายการพิเศษ EP พิเศษที่มีแขกรับเชิญเข้ามา วันนี้เราอยู่กับ 2 ช่อง ใช้คำว่า 2 2 3 ล้าน sub
ใช่ใช่
ผมนี่ล้าน sub ทำเอาผมตัวเล็กไปเลย เราอยู่กับ Layza Racing นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ my mesuan นะครับ
สวัสดีครับพี่เบนซ์ครับ
พี่กบแล้วก็พี่เล
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้มาลงช่องพี่เบนซ์ดีเจริญยนต์นะครับผมก็เป็น
ใช่ใช่ครับ
มา
ช่องที่แบบว่า เดี๋ยวให้ผมพูดก่อน เป็นช่องที่แบบว่า สาระเยอะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่เราจะมาเล่นหยอกกันอย่างนี้ไม่ได้นะ
ใช่ใช่ครับผม
FC พี่เขาด่าเราเลยนะ
อืมอันนี้ดราม่าลงมาแล้ว
เราต้อง ใช่เราอย่าหยอกกันเยอะ
ไม่ แต่ช่องผมส่วนใหญ่คนดูถ้าเกิดคนที่ชอบก็ชอบดู แต่บางที
ครับผม
ดูจนหลับเลยก็มี เพราะว่าจะเน้นข้อมูลเยอะ
โอ้
ครับพี่ครับ
โอ้
ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เพราะว่าจากที่คุยกันอะอยากบอกว่า
ใช่ ครับ
3 ช่องเนี้ย ทั้ง DBigbike Layza Racing แล้วก็ My Mesuan เนี่ย น่าจะเริ่มต้นพร้อมๆกันเลยมึง
ครับ เราสามคนพร้อมกันพร้อมๆกัน
ใช่ใช่
ประมาณ 4 ปีที่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ใช่ประมาณนั้น
ประมาณนั้นครับ
แต่ผมจะเล็กสุดเลยล้าน sub ล้านหลักหมื่น อันนี้ตอนนี้พี่เลกี่ sub แล้วตอนนี้
2,250,000โดยประมาณนี้
แล้วพี่กบ
ยอม
2,570,000
ดูคุยทับอะครับเกทับอะครับ
โอ้ย เดี๋ยวผมขอนั่งพื้นดีกว่า
โอ้ย
ล้าน sub
ได้แล้ว
ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ช่องเราก็ คอนเทนต์ก็จะแตกต่างออกไปเลย ไม่เหมือนกันเลย
ใช่ใช่
ใช่
คือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดหลายคนได้ตามมาก็จะรู้ว่าอย่างผมก็คือจะเป็นพวกสายขายรีวิวมอเตอร์ไซค์ขายมอเตอร์ไซค์
ครับ ใช่ ก็จะเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงหน่อย ใช่ไหมครับพี่ ครับ
ของพี่เลก็จะเป็นอารมณ์แบบ
ของผมก็จะเป็นแบบขับขี่ท่องเที่ยวแบบ ตลกตลกขำขันเฮฮาแบบไปได้กับทุกเพศทุกวัยฮาฮากวนตีนตามภาษาเด็กบ้านนอกครับผม
เฮฮา แต่ผมชอบนะคลิปที่ไปรีวิวรถไม่ใช่คลิปที่ไป
ครับ
ขี่สงกรานต์อะแล้วก็ให้คนมารอบตัดเลยรอบตัด
อ่าใช่พี่ รอบตัดใช่พี่ช่วงนั้น
สมัยขับZ800 เลยตอนนั้น
ครับเกือบพังครับพี่รถเกือบพังก็ไม่ได้ถ้าไม่ให้รอบตัดก็ไม่ได้ครับบางทีพี่เขาดื่ม แอลกอฮอล์มากันเขาจะแบบอีสัตว์มึงขอไม่ได้เขาจะใส่ผมก็ตามที่นี้พี่เราต้องตามน้ำเขาไม่งั้นนี่มึงกระโดดโดนกระโดดอีกไม่รู้ขวดอะไร
โอ้ อ๋อต้องตามน้ำแล้ว
อ๋อ
ลอยมาอีกแล้วก็จัดเลยครับพี่ไม่พังหรอกมั้งอย่างนี้
ส่วนพี่กบ my mesuan ก็จะเป็น
อ๋อ
อ่า
เกี่ยวกับ
ปะป่า
ปลา
ป่า
ใช่
ชอบตัดไม้ทำลายป่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อใช่ไหม
ใช่ผม
แต่วันนี้ที่มารวมด้วยเนี่ยต้องอันนี้พูดได้ไหมว่ากำลังจะเป็นสายมอเตอร์ไซค์อีกคนหนึ่งแล้ว
ได้
ได้ได้
เฮ้ย
แอบไปจองมาแล้วหรือยัง
เฮ้ย
อ่า
ไปจองมาแล้วหรือยัง
รีบตอบเถอะเฮ้ยรีบตอบเถอะ
ครับ
เออ
ครับ <laughs> บอกได้ไหมครับจองรุ่นอะไรไป
จำรุ่นอะไรไว้
ก็ยามาฮ่า R1
เฮ้ยเฮ้ย นี่
R1
มาอยู่
พี่เลก็ R1
ด้วยกันมาเป็นครอบครัวกับผม
มาเป็นครอบครัวยามาฮ่านะครับ
ใช่ครอบครัวยามาฮ่าเราอยู่กับ R1 ด้วยกัน R1M กับ R1 ไม่มี M
ใช่ครับผม
R1 ไม่จริงๆผมแต่ผมอยู่ทุกครอบครัวเลย
ครับ ครับผมพี่เบนพูดไม่ได้พี่เบนแกมีรถเยอะ
ด้วยความที่เรา
อ๋อใช่ใช่
เรามีเงินน้อยเราก็ซื้อได้แค่คันเดียวเราชอบ อยู่ไหนเราก็ซื้อคันนั้นของพี่เบนซ์แกได้ทุกคัน
ใช่ใช่
ก็
ใช่ครับ
ใช่
ล่าสุดผมไปกับ Ducati ไปลองรถโมเดล
ครับพี่
2020 เขา
นั่นไงแกเข้า Ducati แล้วแกเข้าสปอน
โอ
ไม่
เซอร์แล้วแกพูด
้
ก็
นะ
ทางนู้นทางเหมือนคนอิตาลีที่มาคุยด้วยเพราะว่าเป็นงานที่ทางอิตาลีเป็นคนจัด
ครับ ครับพี่
ใช่ไหมแต่มาจัดที่สนามช้างบ้านแล้วนะเขาก็ถามว่าผมขับรถรุ่นอะไรอยู่
อ๋อ ครับ
เขาคิดว่าผมเป็นสื่อปกติทั่วไป
เขาคิดว่าพี่เป็นคนจนไงหารู้ไหมคุยกับเศรษฐีกรุงเทพ
อ๋อ ใช่ใช่
นี่ถือว่าเป็นเศรษฐีกรุงเทพ
ไม่ผมก็พ่อค้าครับแล้วก็ผมก็อ๋อ
เออ
พ่อค้า
ผมก็ขับทุกรุ่นขับหลายรุ่นมี Ducati มีบ้างแล้วผมก็เปิดรูปให้เขาดู
ครับอ๋อ ครับผม
Ducati ประมาณ40คัน
เขา
เขาเลยบอกนี่บ้างเหรอ
เขา โอ้ fuck เขาพูดโอ้ fuck อย่างนี้
ใช่อย่างนี้เลยโอ้ฟัง
โอ้ fuck อยู่ไปเออก็บอกไป
เออ
160 คัน
อ๋อ
มี160คันน่ะ
แต่ว่าเราก็มีทุกค่ายมีทุกยี่ห้อแต่ว่าด้วยที่ว่าผมโอเคพื้นฐานก็คือเป็นคนขายรถที่มาทำช่อง
ใช่ ใช่ใช่ ครับ ครับ
ส่วนพี่เลจริงๆ
เป็นเด็กแว้นที่มาทำช่อง
ผม
พี่กบ
เป็นเด็กป่าที่มาทำช่อง
<laughs> เด็กป่าเผาอะไรเผาอะไรเราอยู่เผาอะไร
ผม กะเหรี่ยงครับผม
มีหัวหน้าเผ่าไหม คือ
ยังไงครับมันไม่ใช่เหมือนคนป่าอะไรเงี้ย
หัวหน้าเผ่าไง ใช่อ๋อ
ใช่ครับผม
อ๋อ
อืม
เขาก็มีเป็นที่เป็นที่
มีแบบอายุ18ปีต้องมามัดเครือที่ขาแล้วก็โดดหัวทิ่ม
โอ้ไม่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 
อ๋อไม่มี
ไม่ไม่
ไม่ได้ไปล่าสัตว์ล่าเสือไม่มีใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อ
อืม
<laughs> หยอกเขาเขาน่ารักหยอกได้ครับหยอกได้
ใช่ครับผม
แต่พี่โกเป็นคนที่คุยสนุกนะ
คุยสนุกครับผมบางทีคุยก็ไม่รู้เรื่องก็ได้
นี่วัน
<laughs> ใช่
แต่ก็นี่แหละภาษามือด้วยพี่สองนิดสองนิดสองนิด
ใช่แล้วครับสองนิด
ใช่ครับ
นิ่งๆไม่ต้องพูด
<laughs> น่ารักน่ารัก
แต่เดี๋ยวพี่กบนี่จะทำพอได้มอเตอร์ไซค์มาก็จะมาลงในช่องเหมือนกัน
ใช่ครับก็ปรับเปลี่ยนหมดทุกอย่างแต่
ไปขี่ในป่าเอา R1 ไปขี่ผมว่า WR ดีกว่านะ
เออ
ต้องเดี๋ยวต้องดูครับผมใช่ใช่ครับ
ต้องมีแหละต้องมีต้องมี
ต้องมีแล้วแหละสายป่าผมว่า
ใช่
WR เพราะล่าสุดเดี๋ยวนี้พี่เลก็เข้าป่าบ่อยนะ
ครับผมรักธรรมชาติมากขึ้นตั้งแต่รู้จักเขาครับผม
<laughs>
ผมก็จะรักป่ารักไม้รักธรรมชาติก็เจอกันเพราะว่า
ไม่มาเจอกันได้ยังไงนะ
ปูอลาสก้ากับกุ้ง lobster อลาสกี้อลาสก้าใช่ครับพี่
ใช่ ใช่
ใช่เขามุดน้ำมาพี่มาเจอมาโผล่ที่ผมพอดีเลย
อ๋อ
<laughs> ใช่เขามีความสามารถพิเศษคือมุดที่ไหนก็ได้ก็จะจับปูอลาสก้าได้
ใช่เลย ใช่ครับ ใช่ใช่
ใช่
พอคลิปนั้นรู้สึกว่าในช่อง My Mesuan นี่
ครับ
กี่ล้านวิวนะครับ
คลิปถ้าเป็น
อืม
อะไรนะผมกุ้ง lobster ก็ประมาณ13กว่าล้านวิว
จะ
คลิปเดียวด้วยนะ
ใช่
ใช่พี่
โอ้โห
ผมทำมาทั้งชีวิตผมยังไม่เท่าเขาคลิปเดียวเลย
จับมือก็มีครับ6-7 ล้านวิวอะไรเงี้ย
ดูครับพี่สุดยอดเขาเป็น
โอ้โห
number one ในวงการป่าเลย
วงการสายป่าเนาะ
ครับผมสุดยอดมาก
หาอะไรที่แบบเขาคิดว่าไม่มี
ใช่ครับ
ใช่
สนุกสนุกครับพี่
ใช่ครับผม
แล้ว
เนาะ
มากลับมาที่พี่เลนะพี่เลก็เริ่มต้นขับที่
ครับผม เอาไว้
Z800 ก่อน
ใช่ครับผม
เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นจากที่ Z800 Kawasaki Z800 เลยครับ
ตอนนั้นคือซื้อมอไซค์เพราะชอบหรือว่าซื้อมอไซค์เพราะอยากจะมาทำช่องเลย
โอ้โหต้องบอกว่ามันมีความใฝ่ฝันอยู่แล้วครับพี่ลูกผู้ชายเนาะ
บิ๊กไบค์นะ
ตั้งแต่แว้นตั้งแต่รถนั่นเลยบิ๊กไบค์ต้องมีทุกคนครับผมจะบอกว่า ทุกคนไม่ชอบบิ๊กไบค์มันไม่จริงครับพี่
อืม
ผมว่าทุกคนที่ขี่รถเล็กเขาก็ต้องมีความใฝ่ฝันอยากได้บิ๊กไบค์อยู่แล้วเพียงแต่แบบต้องรอก่อนรอตามลำดับอายุแหละผมว่านะแต่บางคนก็จะมีบิ๊กไบค์อยู่แต่ก็ไปเล่นรถเล็กก็มีใช่แล้วก็คือทั้งหมดก็2ล้อเหมือนกัน
ใช่ อืม อืม คือจริงๆสองล้ออะถ้าเกิดคนที่เข้ามา
ใช่ มันจะได้คนละ feel เนาะ
อินในวงการนะจะรู้เลยว่าสองล้อเนี่ยมันไม่ได้แค่ซีซีต้องแรงม้าแต่มันจะมีเสน่ห์ตั้งแต่รถ50ซีซีอ่ะพวกบังกี้ที่มาแต่งกันเป็นแสนเป็นล้านก็มี
ครับ ใช่พี่ ครับ ใช่พี่ ใช่ ใช่มี
นั่นคือความสุขของคนเล่นสองล้อ
ครับถูกต้องครับพี่
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น
มันมี story ให้เล่นกันเยอะ
ใช่
มีความสุขแบบ หลายกลุ่มหลายแนว
อืม
แต่พูดอย่างนั้นก็ได้เนาะ
ใช่แล้วครับผม
เออนั่นแหละครับผม
<laughs> ครับ
แล้วปกติพี่กบนี่ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ไหมครับ
ผม ขับเว็บ110ที่บ้านเลย
อืม อ๋อ
Honda
ขับแถวบ้านขับไปนี่
Honda
ส่วนมากเขาขี่
มันนะ
ว้าเว
เรือพี่ส่วนมากจะเห็นรถน้อยน้อยมากในช่องเขาเขาจะ
อืม
นั่งเรือ
อ
ใช่ใช่
เขาจะเติมน้ำมัน
ืม
ใช่ใช่
เติมน้ำมันเรือป๊าดขี่ไป ฉากหลังก็จะเป็นเขาเป็น
อ
ใช่ใช่
เกาะอะไรเงี้ยเขาจะขี่เรือซะส่วนใหญ่ครับ
ืม
เป็นอยู่กับแม่น้ำ
ใช่ ควรที่จะทำแต่งเรือ
มันต้องแต่งเรือซิ่งที่เขาดีเซนมาปังปัง
เออเรือไม้สักเครื่อง1,000 ซีซี
อ๋อ
แต่งเรือ
แบบ
ลองแต่ง
แบบซื้ออาวันแล้วก็ไปแต่งเรือด้วย
ใช่ได้
ไม่ผมบอกให้เดี๋ยวได้ R1 มานะ
ขับ เจ็ตสกี
ครับ
เอาเครื่องออกจาก R1 แล้วไปใส่เรือ
ได้แล้ว
เฮ้ย
แล้วคือ
ได้เด้
ได้โอ้ยเมืองนอกทำกันเยอะแยะครับ
อืม นั่นไงต้องไป
อ๋อ
เครื่อง 200แรงม้าเลยนะ
ลอง
โอ้
เปิดตัวอย่างนี้เลยเอาใส่เรือไปเปิดตัวกลางแม่น้ำเมย
อ๋อ
คว่ำ
<laughs> ใช่
เอาว่าไม่เหมือนใครคนอื่นเขา
แรงเกิน
สนุกสนุกใช่
เครื่อง J เครื่องดีเซนเราเครื่อง
ใช่
R1 CP4
ใช่
โอ้โห โหดแล้ว
ต้องขอบอกก่อนนะครับทุกวันนี้ creator เขาจะชอบทำอะไรที่แบบแผลงๆหน่อยเพราะว่าทำดีทำอะไรถูกไปก็วิวจะน้อยคนไม่ค่อยชอบก็จะชอบดูอะไรที่แหวกๆก็
ใช่ ใช่
ใช่
ต้อง
เลยจะมึน
ใช่
แปลก
จะดื้อหน่อยใช่ครับผมแต่ก็นั่นแหละเนาะเราก็ต้องมองให้มันเป็นเรื่องการแสดงการ entertain ด้วย
ๆใช่
ใช่ใช่ครับผม
ใช่จะว่าอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างคอนเทนต์อย่างของพวกผมนี่คือคอนเทนต์เริ่มมานี่ก็เป็นคอนเทนต์เศรษฐีคือที่จริงก็ไม่มีเงินไม่มีอะไรหรอกครับผมทำตัวแบบให้มัน
อืม
ขึ้นมาให้คนด่าเล่นๆครับพี่ใช่สมคมสมกรไม่ต้องมาครับผมมาแล้วคือเกอร์ครับผมไม่มีอะไรหรอกครับผมจริงใช่มีแต่แบบ
อืม คือ
เล่นๆกันใช่เพราะก็ให้ฟังให้ดูเป็นการแสดงดีกว่า entertain ใช่ครับผม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืมใช่ เพราะว่า YouTube จริงๆมันก็เหมือนเถอะถามว่าไม่เชิงเล่นละครมันก็โอเคอาจจะอิงชีวิตเราด้วยแต่มันก็มีแต่งเติมเข้าไปด้วยเพื่อให้มันเกิดความสนุกสนาน
ครับ เหมือน ครับ ใช่ใช่ใช่พี่ ครับผมใช่มันเป็นอย่างนั้นแล้วใช่แล้วจะมาเอาแต่ชีวิตจริงมันน่าเบื่อมันดูไม่ได้มันต้องมีคอนเทนต์อะไรที่แบบ
ใช่ใช่
หลุดโลกมาหน่อยนะใช่ใช่ไหมอย่างเขาเนี่ย
ใช่แล้ว
มุดน้ำธรรมดาจับปูอลาสก้าได้ไงทั้งที่ปูอลาสก้าอยู่ขั้วโลกเหนือ
ทะเล ใช่
เออใช่
ใช่
คือพี่กบคิดยังไง
ผมจับปูอลาสก้าในทุ่งนาก็ยังมีเลย
ใช่ โดนด่าเยอะไหมครับผม
มาเขาดูเป็นสนุกสนุกผม
สนุกเนาะแต่เราไม่สนใจหรือเปล่าคนที่ด่าเราไปตอบคอมเมนต์ไหมไปอ่านบ้างไหม
ใช่ โอ้อ่านไม่หมด
อ่าน
5-6 พันคอมเมนต์อะไรเงี้ย
ก็ใช่เลย
เออ
ใช่ครับ
เราคิดยังไงกับคนที่ด่าเรา
คือไม่ได้คิดอะไรไอ้คนที่ด่า
ไม่คิดเลย เออกินข้าวอร่อยเหมือนเดิมเรา
ใช่
นอนหลับสบาย
<laughs> เขาถ้าไม่ได้ด่าเขารู้อะครับว่าแบบ
อ๋อเขารู้ว่าเป็นการแสดงอยู่แล้ว
อะไรจับ
สนุกสนานเออ
阿拉สก้ามันจะมาอยู่ในเมืองไทยได้ไง
ใช่ มันคือ
อืม
ใช่มันคือการแสดงแล้วอะไรเงี้ย
เออเขารู้อยู่เนาะ
อืม
คือแบบผมอาจจะ
แต่ถ้าเขาด่าว่าอีเชี่ยไร้สาระว่ะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นมัน
เอาแล้วเริ่มซีเรียสแล้ว
มีเยอะแยะเลยครับ
ใช่ไหมเราไม่สนใจใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ครับ อยู่ที่โฟกัสของเรา
อ๋อโฟกัสอ๋อ
ใช่ครับ
คือในโลกออนไลน์อ่ะอย่างของพี่เลทำสนุกสนานอันนี้จับปลาจับปู 阿拉สก้า
สุดยอด ใช่พี่ ครับ ก็สนุกสนานอีกแบบหนึ่งใช่
ของผมขนาดวิชาการจ๋านะยังมีคนด่าเลย
ครับ
ใช่
โอ้โห
คือในวงการ YouTube ผมว่ายังไงมันมีทั้งคนรักและคนที่
คนที่ไม่รัก
ไม่รักคนที่
อย่าบอกว่าคนเกลียดเลยเอาว่าคนไม่รักแล้วกันเนาะ
คนไม่รักแล้วกัน
ใช่ใช่ครับผม
ใช่ ใช่
เป็นเรื่องปกติ
ครับ
แล้วก็อ่ะกลับมาที่รถต่อ
ใช่รถมารถแล้วเว้ยเมื่อกี้นี่เข้าป่าเลย
ครับผม
<laughs> คือคอนเทนต์นี้อาจจะเป็นพูดคุยเรื่อยเปื่อยนะเหมือนเราสามช่องมาคุยกันดีกว่า
ครับ ใช่พูดเรื่อยๆเราไม่ได้เตรียมตรงเตรียมกันเลยนะครับผมทุกคนเราก็เรานึกได้เราก็คุยเลยนะพี่เนาะ
ไม่มีสคริปต์คือ ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
ก็พี่เลก็เปลี่ยนจาก
ครับ
Z800 เป็น ZX10
เป็น ZX10 ใช่ครับผม
แต่ ZX10 รู้สึกขับไม่นานนะขับแป๊บเดียว
ขับได้ 1 ปีครับผมขับคันละปี
ขับคาราปี
ใช่ครับแต่ R1M เนี่ยจะอยู่ได้นานหน่อยตอนนี้คือจะเข้า2 ปีแล้ว ใช่ครับ
แต่ก็ลง R1 ก็มีลงสนามมีลงอะไรบ้าง
มีทุกอย่างเลยถือว่าเป็นทั้งรถเริ่ม เอาเป็นรถแบบ เราจะพูดยังไงวะให้มันเข้าใจวะ
โอ้แล้วพี่จะเอายังไงนะ
มันเป็นรถ ต่อเป็นสะพาน
ต่อยอด
ต่อยอดของเราแล้วกันมันก็จะแบบแต่ลงสนามโน่นนั่นนี่พาออกไปรีวิวต่างประเทศอิตาลีเริ่มแบบไปไกลๆมันจะเป็นสะพานให้เราเป็นความฝันของเราแล้วเป็นสะพานให้เราต่อไปอย่างนี้บางคนจะชอบคิดว่าซิกมาทำไม
อืม คือมันก็ได้หมดอืม อืม อืม
ขี่รถธรรมดาก็พอเปลืองเงินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มันให้ได้ทั้งความสุขแล้วก็ให้หลายอย่างกว่าที่เราคิดอีก
ใช่
ในมุมมองผมนะ
คือบางคนจะมองว่าเนี่ยราคา
ครับ
R1 คันหนึ่ง R1
ใช่ครับ
คันหนึ่งเกือบล้านเป็นล้านบวกลบอะไรตัวธรรมดาก็เกือบล้านตัว
อ่า ครับ ใช่พี่
M ก็ล้านกว่า
ครับผม
ซื้อรถยนต์ไม่ดีกว่าหรอแต่คือ
ใช่
ต้อง biker 2ล้อเนี่ยถึงจะเข้าใจ
แต่ต้องบอกนะว่าผมซื้อ2ล้อก่อนนะ ผมซื้อZ800 ก่อนเลย
โอ
อืม
ก่อน้ที่จะมีรถยนต์แล้วก็มาซื้อ ZX10 แล้วก็ซื้อ ZX10 เสร็จแล้วก็ต้องมาซื้อรถยนต์
อืม
ใช่รถยนต์จะตามหลัง
อื
จะเอาแบบที่เรารักก่อนเพราะว่าถ้าเราไปซื้อรถยนต์ปุ๊บ
ม อืม
กว่าจะได้ผ่อนจบกว่าจะผ่านไฟแนนซ์อีกอาจจะไม่ผ่านอาจจะดาวไม่ได้
อืม
อดเงี้ยคือเราเอาโฟกัสที่เรารักก่อน
อืม
ใช่ของผมนะแล้วของพี่กบ
ของผมแล้วครับ
ใช่ของมึงอะ
ของผมคือบิ๊กไบค์ผมก็เพิ่งจะมาเริ่มชอบได้3
ใช่ อ๋อ
4 5 เดือน
อ๋อเพิ่งมาเริ่ม
ใช่ครับผม
เพราะอะไรทำไมถึงมา
พอตอนนั้นอยากไปถ่ายรีวิวคลิปเฉยๆใช่ครับเลย
สายนี้ อืม
ไปถ่ายแล้วเอ๊ะมันสวยดีเลย
เออ
เริ่มแบบศึกษาดูแล้วก็ชอบเลยครับ
อืม โอเคโอเค
อืม
ใช่ครับ
แต่ผมว่าบิ๊กคือมอเตอร์ไซค์อ่ะผู้ชายไม่ต้องพูดอะไรมากเข้าใจหมด
เดี๋ยวผมสัมภาษณ์พี่บ้างพี่เล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับผมบิ๊กไบค์
ผม10
15
18บวกลบมา
16 17โดยประมาณ
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวขอโทษนะครับพี่อายุเท่าไหร่แล้วครับผม
ผมเกิด31
2531
2531
ก็
เดือนอะไรครับพี่
11
เดือนพฤศจิ
พฤศจิกาครับ
จะเข้า32
ปีเดียวกันกับพี่เล
กำลังจะเข้า 32 ใช่ไหม
กำลังจะเข้า32
อ๋อโอ้
พี่เป็นพี่ผม
กี่วัน
พี่เกิดวันอะไรพี่
21
21 9 วัน 9 วันบวก4พี่เป็นพี่ผม
13
13 วันใช่ไหม <laughs> พี่ชาย เกิดปีเดียวกันเกิดปีเดียวกันใช่ผมเกิดวันที่ 4ไม่ผมเกิด4
อ๋อแล้วเดือนเดียวกันด้วย
ธันวา31
อ่า4 ธันวา
ใช่แต่ผมเล่นตอนอายุ26พี่
อืม
16ผมเล่น26ประสบการณ์เยอะกว่า10 ปี
อืม
แต่จริงๆนะผมอ่ะ
ครับ
คือผมมาขี่อ้างอิงบนถนน
ครับ
แล้วก็ไปเข้าคอร์ส safety เข้าคอร์สอะไรอ่ะ
ครับ
นี่ผมเพิ่งมาตื่นเต้นคือจำไว้วันแรกที่เราขี่บิ๊กไบค์ได้ไหม ว่าเรามีความรู้สึกตื่นเต้นยังไง
โอ้ล้มแน่นอนเลย
ใช่ใช่ครับ
เออก่อน
เรื่องผมเพิ่งมาตื่นเต้นอีกรอบหนึ่งตอนเนี้ยเพิ่งมาฝึกเข้าสนามได้ไม่กี่เดือนเนี่ย
ครับผมอ๋อ
แปลกนะ ทั้งนั้นที่เราขับรถมอไซค์มานานแล้วนะแต่คือบนเวลาอยู่บนถนนผมจะอ้างอิงกับคอร์สขับขี่
อือฮึ
safety ไง
ครับผม
ไม่ต้องขนาดศอกเช็ดพื้นเราจะจำได้เลยขับ safety คือเข่าต้องหนีบถัง
ครับ
แต่ขับ racing
ใช่พี่
เข่าเอาไว้เกี่ยวถังแล้วก็อีกข้างหนึ่งลงพื้น
ใช่ อ่า
มันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งมันก็เป็น feel ที่เออสนุกนะคือ
ใช่ใช่ใช่ ครับผมมันเป็น advance ขึ้นมาอีก
เป็น advance คือมอไซค์มันจะมีอารมณ์ที่แบบว่า
อืม
safety racing
ครับผมใช่
มันสามารถศึกษาอยู่ในบิ๊กมอสองล้อได้เหมือนกัน
ครับผม
มันก็เป็นอะไรที่แบบมีอะไรให้ค้นหาไปเรื่อยเนาะ
ใช่ ขณะที่ทุกคนกำลังดู วิดีโอที่สวยๆและเสียงที่เงียบๆคือตอนนี้ร้อนมากเลย <laughs> คือ พี่เบนซ์เปิดแอร์เถอะ
เดี๋ยว แอร์มันอยู่ตรงไมค์พอดีเลย
แอร์อยู่ตรงไมค์นี่แหละครับผมทุกคนต้องให้เครดิตพวกผมด้วยกดไลค์ให้พวกผมด้วยนะครับผมคลิปนี้
ไม่
นี่ผมก็หลังเปียกหมดแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
เริ่มเปียกแล้วเพื่อเสียงทุกคนเลยนะนี่พี่เบนซ์แก
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวลมมันจะโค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 เข้าไมค์พอดี
เห็นความสำคัญเรื่อง production มากนะถ้าเป็นเราก็ปล่อยมันไปเราไม่ร้อนดีกว่าเนาะ
ผมเหงื่อเริ่มหายแล้วครับ
ร้อนจนหนาวใช่ไหม
โอเคต่อเลยครับพี่
ใช่
ก็จริงๆก็คุยสบายๆนั้นเพราะวันนี้ก็หลายนาทีละ
ครับ ใช่
ถือว่ามันเป็นคลิปสบายๆก็ถือเป็นคลิปสัมภาษณ์
ครับคุยไปเรื่อยๆครับพี่
EP แรกแล้วกัน
ใช่
เดี๋ยวมันจะยาว
อืม
อันไหนดีไม่ดีพี่ก็ตัดก็ได้ไม่เป็นไรสบาย
ไปก็ long take เลย
ใช่
long take เลย
ใช่ชิวๆไปครับผม
ยาวๆจะได้ดูด้วยว่า feel ไงเพราะว่าบอกตามตรงอารมณ์นี้ก็คือครั้งแรก
อืม ครับ
แล้วผมก็เพิ่งมาคิดคอนเทนต์ว่าอยากจะทำเงี้ย
ครับ
ตอนที่พี่เลทักผมเมื่อคืนว่าจะมาเยี่ยมผมที่นี่
ใช่ ครับผม
ผมเลยเออว่ะ ห้องนี้สตูเรามา
นี่แหละที่สุดเลยพี่ เป็น background ที่แบบโอ้โห
ลองเลย ประเดิมเลย
background นี่
อ๋อ
background 10 ล้าน
ใช่ใช่ครับ
แค่นี้ก็จะ6 ล้านแล้ว background โคตรแพงเลย
ใช่ครับผม
ไม่อยากจะบอกครับเพื่อนๆ
แต่ใครอยากแต่ง background อย่างนี้ได้นะ
ก็ธรรมดาครับน้องๆ
เออ
สุดยอดเลยเนาะ
ใช่
คือผมเชื่อว่าแขกรับเชิญพี่ถ้าพี่ทำ EP ต่อไปนะก็มาก็จะอยู่อย่างนี้แหละพี่ก็สัมภาษณ์ไปเขาก็จะดูรถอย่างนี้
เดี๋ยวไม่ค่อยมีสมาธินะ
อ๋อ
ใช่
เออ
ที่สุดถือว่ามุม
แต่นี่ผมคิดว่าผมอาจจะเปลี่ยนวนไปเรื่อยๆนะ จะได้ดูไม่จำเจ
ยังไง
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวบางคนโอ้ผมขับแต่ Ducati แล้วผมขับทุกค่าย
ครับผม
ผมขับทุกค่ายครับเราสนุกกับ2ล้อได้ศึกษา
อ๋อ
ครับ
เทคโนโลยีศึกษาอะไรไปเรื่อยก็ขับไปเรื่อย
ครับผมมีอะไรสัมภาษณ์พี่เขาไหม เฮ้ย
ไม่รู้อะ
ให้พี่สัมภาษณ์เราดีกว่า
คือก็เอาง่ายเบื้องต้นอ่ะ
ใช่
ครับ
อย่างผมกับพี่กบเพิ่งเจอกันวันนี้นะ เพราะว่าผ่านพี่เล
ใช่วันนี้เลย
แต่ส่วนพี่เลนี่เราเจอกันตั้งแต่ MotoGP
ใช่
2-3 ปีที่แล้วได้มั้ง
เราเคยร่วมงานกันครั้งหนึ่ง เนาะพี่เนาะ
ร่วมงานกันครั้งหนึ่ง
แต่ก็เจอกันอยู่ 2-3 ครั้งนี่แหละ ใช่แต่ร่วมงานกันจริงๆอยู่ครั้งหนึ่ง
อ๋อ
แต่เราก็คุยกันหลังไมค์ตลอดนะ
ตลอดตลอดเลย
โดนผมป้ายยาตลอด
คือจะขอความรู้เรื่อง
เออ
production ที่ทุกคนกำลังชมอยู่เนี่ยครับเพราะว่าประกอบไปด้วยอะไรโอ้ผมอยากให้ทุกคนเห็นฉากหลังครับผม คือแบบว่าตอนนี้เหมือนอยู่ใน ช่อง7ทีวีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วครับผม
ขาดแค่ไอ้ตัวเงี้ย
โอ้ ใช่ครับ action
สุดยอดมากเลยใช่
อันนั้นใช้3 2 1เอา
รู้สึกตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นไหม
อ๋อ ครับใช่แล้วครับ
เฮ้ย เนี่ยทีวีช่อง7ช่องอะไรเขาก็ถ่ายกันอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ใช่
ใช่น่าจะประมาณนี้นะครับ
ใช่
มีไฟมีอะไรพวกนี้นะ
ใช่
ใช่ครับผม
อลังเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวจะไม่ร้อนไปกว่านี้ละ เราตัดจบคลิปเลยแล้วกันก็ถือว่าคุยโดยสังเขป
พอแล้วเหรอพี่แค่นี้เองเหรอ
โดยประมาณ จะคุยกันอีกเหรอ มีอะไรคุยกันอีกไหม
ใช่คุยมันไปเรื่อยๆพี่ยังไม่หิวเลยตอนนี้
อ๋อ
ใช่หิวก่อนค่อยไป
อ๋อครับผมอยู่นิดหน่อยครับ
ใช่สัมภาษณ์มาอีกพี่สัมภาษณ์ยังไงอะไรก็ได้หมดเนาะ
อ๋อครับใช่
บายชิวๆได้เหรอ
เห็นร้อนกัน ผมก็ร้อน
ได้หมดพี่
มา
ก็
เอาไง
แล้วแต่พี่
นี่ครับ
จบเลยก็ได้นะ
มีอะไร
ได้ใช่
จบเลยก็ได้
โอเค
จบแล้วคือคุยสบายๆ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป
ครับ
ใช่
ใช่ได้ครับพี่
โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณทางพี่เล layza Racing นะครับ แล้วก็พี่กบเมสวนสวัสดีคร
ครับผม
ขอบคุณคร
ขอับคุณ
บ
ับ
ครับผม
และเดี๋ยวถ้าชอบอารมณ์นี้นะ อย่างที่บอกเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาทำคลิปอารมณ์นี้นะครับถ้าชอบไม่ชอบเม้นบอกกันได้
ครับผม
แล้วก็ฝากติดตามทั้งช่องพี่เล
ครับผม
แล้วก็ช่องเมสวนด้วย
ครับผม
ครับผม
แต่จริงๆผมว่าต้องฝากทั้ง2ช่องกันติดตามผมแล้วกันเพราะผมนี่ลืมไปต้องนั่งพื้นช่องร้านซับ โอเค
<laughs> ยอด
แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
ับ
ับ